สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาค่ะ ใบหน้าเริ่มห้อยเริ่มหย่อนคล้อย หรือว่าดูโทรมดูมีริ้วรอยร่องลึกแล้วก็ร่องตื้น วันนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในใบหน้านะคะ หมอชื่อแพทย์หญิงอาทิตยาเม่งสิรินะคะ หมอได้รับเชิญนะคะ เป็นอาจารย์สอนในเรื่องของการร้อยไหมปรับแต่งใบหน้า แล้วก็ได้รับเชิญสอนในเรื่องของการฉีดไหมน้ำเพื่อเติมเต็มแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะมาสอนคนไข้ในเรื่องของการเพิ่มการสร้างคอลลาเจนนะคะให้กับใบหน้าค่ะ ว่าในปัจจุบันนะคะมันมีนวัตกรรมหลายๆตัวเลยนะคะ ที่ช่วยทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์นะคะ โดยที่วันนี้สิ่งที่หมอจะสอนเรื่องแรกเลยก็คือกลุ่มของ Biostimulator ค่ะ กลุ่มของ Biostimulator ก็คือตัวอะไรบ้าง มันคืออะไรนะคะ แล้วมันช่วยเรื่องอะไรนะคะ ตัว Biostimulator เนี่ยก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ พูดง่ายๆว่าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ในการเพิ่มการสร้างคอลลาเจนให้กับใบหน้าของเรานะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีหลายๆประเทศนะคะที่ผลิตตัวยานะคะออกมานะคะ เพื่อช่วยให้เราเนี่ยมีใบหน้าที่ดูเด็กและดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ เราจะเริ่มจากการพูดถึงตัว Sculptra กันก่อนเลยนะคะ ตัว Sculptra เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือว่าเป็นตัว original ค่ะ เป็นตัวแรกในโลกเลยนะคะที่เพิ่มการสร้างคอลลาเจน มีงานวิจัยมี paper รับรองเลยว่าเมื่อเราฉีดเข้าไปในใบหน้าแล้วนะคะ ย้ำว่าต้องฉีดแบบถูกวิธีด้วยนะคะ ที่อทิตาคลินิกนะคะ ก็ได้รับใบ certificate ไปอบรมไป train โดยตรง ผลิตภัณฑ์ที่ซื้อตรงจากบริษัทเป็นตัวยาของแท้ original แน่นอน จุดเด่นของตัวยานะคะ เมื่อฉีดแบบถูกวิธีค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เป็นของแท้นะคะ พูดง่ายๆว่าพอฉีดไปแล้วเนี่ย จะทำให้เกิดการเพิ่มการสร้างคอลลาเจนในใบหน้าค่ะ มากกว่า 66% เลยทีเดียวนะคะ คอลลาเจนที่ผลิตขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นคอลลาเจน type 1 เป็นคอลลาเจนที่สำคัญกับใบหน้าของเราค่ะ ทำให้ใบหน้าเนี่ยดูตึง ดู firm ดูกระชับขึ้นนะคะ ใบหน้าของคนไข้ก็จะยกขึ้น มีคอลลาเจนผลิตเยอะขึ้น มี paper วิจัยอีกแล้วนะคะว่าเมื่อเราทำต่อเนื่องกันเนี่ยจะทำให้ใบหน้าเนี่ยตึงกระชับและดูอ่อนเยาว์ขึ้น อยู่ได้ยาวนานถึง 2 ปีเลยนะคะ ตามปกติหมอก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยทำทั้งหมด 3 ครั้งนะคะใน 1 ปี แต่สำหรับบางท่านนะคะ มีการผลิตคอลลาเจนเยอะ ทำแค่ครั้งเดียว ตัว Sculptra 1 ขวดเนี่ยจะมี 10 ซีซีนะคะ เราฉีดหมดเลย 10 ซีซีนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นไปไม่ได้ ปกติฉีดครึ่งหน้าให้คนไข้เห็นผลลัพธ์ในทันที คนไข้จะเห็นเลยนะคะว่าหน้ามันตึง firm ยกกระชับขึ้นนะคะ แล้วพอเวลาผ่านไป 1-2 เดือนหน้าก็จะตึงเข้ารูปขึ้นไปอีกนะคะ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพอเราฉีดขวดเดียวแล้วหน้าตึงขึ้น มีลูกค้าซื้อ 2 ขวด ลูกค้ายังไม่มาฉีดขวดที่ 2 เลยนะคะ เก็บไว้ก่อนลูกค้าบอกหน้าตึงดีอยู่ การฉีดตัว Sculptra มันช่วยเพิ่มการสร้างคอลลาเจนค่ะ พอคอลลาเจนในใบหน้าของเรามันมีเยอะขึ้น หน้ามันก็จะดูเด็กดูตึงกระชับ แล้วก็ดูสดชื่นขึ้น เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่จำเป็นที่จะต้องฉีด 3-4 ขวดก็ได้สำหรับสมาชิกที่สนใจเนี่ยเข้ามาปรึกษาสอบถามได้ แล้วก็มีราคาพิเศษให้นะคะ รับรองร้องว้าวแน่นอน